สวัสดีครับเพื่อนฝูงมิตรสหายทุกท่านครับ ผมปู่กรณ์เล่าเรื่อง วันนี้จะรวบรวมคำพูดที่มิจฉาชีพใช้หลอกลวง ขโมยข้อมูลทางออนไลน์ เพื่อปิดช่องโหว่ไม่ให้มิจฉาชีพใช้อีกต่อไป ก็อยู่ที่ทุกท่านจะสนใจระวังกันหรือไม่ด้วยเหมือนกันคำพูดจะมาเป็นลักษณะนี้ครับ คุณเป็นผู้โชคดี คลิกเพื่อลงทะเบียนด่วน อันที่สองยินดีด้วยคุณคือผู้โชคดีโปรดคลิกลิงก์เพื่อดูรายละเอียด 3. ยินดีด้วยคุณ TikTok เลือกให้ทำงานหารายได้เสริมทางออนไลน์ รายได้ต่อวัน 3,000 บาทต่อวัน ติดต่อเราแล้วก็ add ไลน์มามีนะให้ add ไลน์อันนี้ผู้บรรยายเองโดน มีเข้ามาเป็นผู้ติดตามแล้วส่งข้อความนี้เข้ามาประมาณ 5-6 คน แต่เมื่อเอิญผมยังไม่ได้ว่างติดต่อกลับไป แต่เจอข้อความนี้แล้ว จะยกเลิกการติดตามทั้งหมด ดีนะที่รู้ก่อน ต่อไปข้อ 4 บัญชีของคุณจะถูกแจ้งปิดคลิก เพื่อตรวจสอบข้อมูลที่นี่ 5. โปรดอัปเดตข้อมูลของคุณโดยคลิกที่นี่เพื่อยืนยันการใช้งาน 6. เพื่อความปลอดภัยของระบบคลิกที่นี่เพื่อ Active สถานะของคุณ Active ก็หมายถึงว่าทำให้คล่องแคล่วราบรื่น คือให้ระบบคล่องแคล่วราบรื่น ข้อ 7 ดาวน์โหลด mobile application เวอร์ชันใหม่ล่าสุดได้แล้ว คลิกที่นี่เพื่อดาวน์โหลด บัญชีของคุณข้อ 8 บัญชีของคุณต้องสงสัยถูกขโมยข้อมูล คลิกที่นี่เพื่อตรวจสอบ ข้อ 9 การปรับปรุงระบบทำให้ข้อมูลคุณหาย คลิกยืนยันตัวตนด่วนที่นี่ เป็นยังไงครับ ข้อความเหล่านี้เคยผ่านสายตาบ้างไหมครับ ผมว่าทางที่ดีอย่าคลิกข้อความทั้งสิ้น ดีที่สุดนะ วันนี้ผมก็แค่ให้เห็นตัวอย่าง รู้เอาไว้เป็นวัคซีนป้องกันไว้ก่อน คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีครับ